สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ายายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้านะคะมื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาแกงอ่อมค่ะพี่น้องแกงอ่อมหมูสู่พี่สู่น้องกินค่ะพี่น้องมีเครื่องบ่หลายหรอกค่ะนะคะหาได้ตามมีนี่แหละค่ะพี่น้องจ้านะคะผักนางเลิศนี่ยายก็เก็บอยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะที่ยายปลูกไว้นะคะทุกอย่างเฮาปลูกไว้ได้กินค่ะพี่น้องนะคะปลูกไว้อย่างละเล็กละน้อยค่ะบางอย่างเฮาก็ซื้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายสิพามาแกงอ่อมหมูสู่พี่สู่น้องกินนะคะอันนี้คือ พริกนะคะแต่ว่ายายบ่ทันได้ตำค่ะพี่น้องพริกแห้งค่ะมื้อนี้ยายใส่พริกแห้งนะคะ นะคะยายสิตำใส่ตะไคร้ค่ะยายหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มีหัวหอมค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาแกงอ่อมหมูค่ะพี่น้อง นี่คือพระเอกของยายค่ะช่องของยายนี่มีพระเอกตลอดเลยนะคะ นะคะนี่พระเอกนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะนะคะนางเอกคือคน พากอยู่นี่แหละค่ะ <laughs> พระเอกของยายคือหมูติดมันค่ะพี่น้องนะคะแกงอ่อมหมูค่ะ ผักยายกะ นี่แหละค่ะผักนางเลิศแล้วก็มีใบเอ็น ผักชีลาวค่ะพี่น้องแล้วก็มีใบผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำนะคะแล้วก็ใบมะกรูดค่ะพี่น้องแล้วก็มีต้นหอมนะคะต้นหอมอยู่ข้างล่างค่ะเพราะว่าอุปกรณ์ยายมันน้อยอ้อเยาะอยู่ค่ะพี่น้องยายก็เลยใส่บ่เบิดยายก็เลยฮุบเข้าไปนำกันนะคะอยู่ข้างล่างนะคะทุกอย่างนะคะเครื่องอยู่ข้างล่างค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาอ่อมหมูกินค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนยายสิเฮ็ดยายก็ขอบคุณ สำหรับการติดตามช่องยายหนูจ๋าด้วยพี่น้องจ๋านะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาเบิ่งยายแล้วก็มาติดตามยายกับพี่น้องใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวยายก็สิไปหาพี่น้องค่ะพี่น้องจ๋านะคะค่อยๆไปค่ะพี่น้องนะคะสิไปตอบทุกคอมเมนต์นะคะพี่น้องแต่ว่า บางครั้งก็ยายสิไปซาแน่เนาะค่ะเนาะมามาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมาแกงอ่อมค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายก็สิตำเครื่องแกงนี่ค่ะร่วมกันนะคะจังตามมาเบิ่งกับพี่น้องจ๋าแกงอ่อมยายนะคะมาได้จ้าเด้อมื้อนี้สิแกงอ่อมสู่พี่สู่น้องกินจ้า นี่ค่ะทุกอย่างยายใส่ร่วมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคือใส่เนื้อหมูลงไปแล้วก็เครื่องแกงที่ยายตำกับพี่น้องจ้ายายก็สิคั่วไปเรื่อยๆค่ะใส่น้ำหน่อยๆค่ะบ่ต้องใส่น้ำหลายนะคะพี่น้องยายก็สิ คนแล้วก็สิคั่วไปเรื่อยๆค่ะเอาทัพพีมาคนนะคะคั่วไปเรื่อยๆพี่น้องนะคะใส่น้ำหน่อยๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเราจังใส่น้ำลงไปนะคะบ่ใส่หลายค่ะพี่น้องใส่น้ำหน่อยๆค่ะมื้อนี้แกงคั่วหมูนะคะแกงอ่อมหมูค่ะหม้อเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องหมูเริ่มสุกแล้วค่ะยายก็เสียวผักกะหล่ำลงไปนะคะ เอากะหล่ำลงไปนะคะอัน นี่นะคะเอาผักลงไปกะหล่ำนี่มันสุกยากนะพี่น้องยายเสียเอากะหล่ำลงไปก่อนค่ะเอาไป คั่วใส่กันค่ะใส่น้ำหน่อยๆค่ะพี่น้อง กินอ้อเหยาะค่ะมื้อนี้อ้อเหยาะนะคะ ใส่กะหล่ำลงไปแล้วยายก็รอให้หม้อเดือดสักพักก่อนค่ะนะคะให้มันร้อนๆให้ผักยุบนะคะยายก็สิเติมน้ำลงไปค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ หาตอนหมูบ่พอดอกพี่น้องหน่อยครับ <laughs> หม้อกำลังเดือดแบบพุกๆแล้วยายเติมน้ำค่ะน้ำล้างก้นครกนี่แหละค่ะนะคะเอามาจากนี่แหละค่ะเติมน้ำลงไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวทุกอย่างยายก็สิ ใส่ลงไปตามหลังนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่ กะหล่ำให้ยุบเรียบร้อยแล้วนะคะยายก็เสียผักชีลงไปค่ะผักชีลาวนะคะ ผักโหระพาใบมะกรูดแล้วก็ใบ นางเลิศค่ะพี่น้องตามลงไปค่ะ โอ้ยกลิ่นหอมห่วยห่วยค่ะพี่น้องขออนุญาตใส่มือนี่แหละค่ะนะคะ หอมแห้งค่ะพี่น้องเอ้ยแกงอ่อมหมูใหญ่ผักบ่ทันได้ยุบแล้วค่ะมันคือจังมันหลายเลยค่ะมันบ่ได้หลายหรอกค่ะจริงๆแล้วมันบ่หลายนะคะ ผักบ่ทันได้ยุบค่ะพี่น้องนี่ใส่ผักลงไปค่ะ แกงอ่อมหมูใส่ผักนางเลิศค่ะพี่น้องแล้วก็คนคน อืม ได้แล้วได้แล้วพี่น้องโอ้ยกลิ่นหอมค่ะ โอ้ยหอมห่วยห่วยค่ะพี่น้องเอ้ย มันหอมใดหอมดีเด้อค่ะ อืมนี่แหละค่ะ แกงอ่อมหมูบ้านยายหนูจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องจ๋านะคะคุณนะ เดี๋ยวยายก็สิเติมน้ำลงไปอีกค่ะน้ำก้นครกนี่อย่าล้างแล้วค่ะ อย่าเอาถิ่มไหมค่ะบ่แม่นว่าอย่าล้างค่ะล้างอยู่ค่ะ <laughs> น้ำก้นครกนี่มันสิเฮ็ดให้แซ่บค่ะพี่น้องนะคะนี่ นี่เติมน้ำลงไปค่ะน้ำก้นครกนี่ค่ะเติมลงไปสองรอบแล้วค่ะพี่น้องใส่สอง สองถ้วยนี่แหละค่ะสองถ้วยนี่นะคะน้ำ น้ำมันล้างโคกเฮาก้นโคกเฮาค่ะพี่น้องจ๋านะคะ เดี๋ยวจังม่าน ซิมรสชาติค่ะพี่น้องนะจ๊ะโอ้ยผักเริ่มยุบแล้วพี่น้องโอ้ยหอมหอมพี่น้องเอ้ยทั้งกินทั้งโอ้ยเด้อพี่น้องเอ้ยจะเป็นแซ่บเด้อบาดนี้กลิ่นหอมออกมาแล้วค่ะขอชิมได้ด้วยค่ะพี่น้องขอชิมนิดนึง อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บอีหลีอ๋อหรอค่ะ เดี๋ยวยายก็สิเติมมัน ข้าวคั่วลงไปซ้อนนึงค่ะ เพิ่มความเข้มข้นนะคะ นี่แหละค่ะ แกงอ่อมหมูบ้านยายหนูค่ะพี่น้องจ๋านะคะโอ้ยรอให้ข้าวคั่วแบบ สุกก่อนนะคะ ให้มันแบบผุๆเปื่อยๆก่อนนะคะอืมเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องแกงอ่อมบ้านยายหนูด้วยจ้ะ สุกเรียบร้อยค่ะพี่น้องแกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมหมูค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยมาด้วยจ้ะเด้อมากินแกงอ่อมหมูบ้านยายหนูจ้ะพี่น้องนะคะ หอมไปถึง เอฟ ซี ทุกๆบ้านบ้าน เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยค่ะนี่หอมทั่วหมู่บ้านหมองยายทำงานนี่แหละค่ะนะคะนะคะยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ พี่น้องจ๋าช่องยายหนูจ๋า Channel อีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาเป็นกำลังแรงใจให้กันแล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ เยี่ยมยามถามข่าวกันพี่น้องเป็นกำลังเติมกำลังใจให้กันนะคะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายก็สิทยอยไปหาตอบคอมเมนต์ด้วยพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะพี่น้องจ๋านะคะ มามาจ้ามามามากินแกงอ่อมบ้านยายหนูค่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องขอบคุณอีกที่หนึ่งสำหรับการติดตามนะจ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ใบมะกรูดให้ยายนี่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณอีกที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ